สวัสดีครับ พบกันเลยนะครับกับ Mr.Jodoi Channel นะครับ วันนี้ผมอาจารย์ดอยนะครับหรืออาจารย์เกรียงศักดิ์นะครับ จะมาสอนการทำ Lab DHCP Server นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ออกข้อสอบตัว CCNA นะครับผมมีวาดแลบไว้ อันนี้เป็นไอเดียเฉยๆนะครับสมมุติโจทย์บอกว่าให้นะครับเครื่อง Client 2เครื่องนี้ก็ต้องอ่านโจทย์นะครับ เครื่อง2เครื่องนี้นะครับเนี่ยก็คือ PC 1 ตัวนี้นะครับ ซึ่งอยู่ที่ VLAN 101 นะครับ ต้องรับ IP มาจาก DHCP Server นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งคือ PC นี้นะ PC 2 นะครับ ต้องรับ IP มาจาก DHCP Server เหมือนกันนะครับ ซึ่งเราก็ต้องดูนะครับว่าไอ้ตัวนี้อยู่ VLAN 102 นะอ่ะเดี๋ยวก่อนทำทดสอบก่อนว่าทั้งสองเครื่องยังไม่สามารถรับ IP ได้นะครับ ก็เข้าไปที่ Desktop IP config นะครับ ลองกด Static DHCP ดูนะครับ ก็คือ request ขอ หรือถ้าตอนสอบจริงเขาไม่มีตรงนี้ก็ต้องมาใช้ command line นะครับ อาจจะใช้ตรงนี้นะครับ IP config /renew ก็ได้ตรงนี้นะครับ renew ขอ IP นะครับใหม่นะครับ IP config /renew นะครับ จะขึ้นว่า DHCP request fail เห็นไหมครับ ก็ตอนนี้คือสรุปทั้งสองเครื่องนะครับ ยังไม่สามารถรับ IP ได้นะครับ IP ได้อ่ะลอง command ดู IP config /renew นะครับ ไม่ได้นะครับแล้วก็ผมจะลองทำทีละวงนะครับทีละวงนะเอาวงนี้ก่อนนะ172.16.101นะครับ ผมก็เข้าไปที่ตัวนี้ DHCP Server อ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนตัวนี้ว่า IP เท่าไหร่นะครับ show IP interface brief นะครับถ้าตามไดอะแกรมนะครับไดอะแกรมอันนี้เป็นวง 172.16.1.16 ดังนั้นตัวนี้จุด17ทดสอบก่อนเลยว่าตัวนะครับที่จะเป็น gateway ตัวนี้นะครับ เข้าไปนะครับ สามารถ ping เบอร์นี้ได้หรือยัง Ping ได้ยังนะครับ ตอนนี้คือ ping แล้วแต่ถ้า ping ไม่ได้ต้องเช็คเรื่อง routing นะครับ show IP route อย่างเงี้ย นะครับดู routing อันนี้มี default route ด้วยนะครับ แต่ถ้ายังไม่ได้ต้องเช็คเรื่อง routing นะครับ เช็คเรื่อง routing ก่อน อาจจะไป show running ดูว่า routing ครบไหม นะครับ ถ้าดูตามนี้เนี่ยมี routing ในส่วนของOSPF อยู่นะครับ อยู่นะครับมีการ network อยู่ นะครับ โอเค นะครับ จากไดอะแกรมผม test ก่อน นอกจาก ping ตัวนี้แล้ว ถ้าโจทย์เขาบอกว่าให้ออกอินเทอร์เน็ตได้ด้วย อินเทอร์เน็ตคือเบอร์ 8.8 นะ ผมเช็คทั้ง 2 ตัวก่อน ซึ่งเป็นตัว gateway นะเราควรจะเช็คเรื่อง routing ก่อนนะ เช็คทั้ง 2 ตัวก่อนที่เป็นตัว gateway นะครับ นะ ย่อให้ได้ครับย่อให้ดูได้ดูง่ายๆหน่อยไดอะแกรมทั้งหมด นะครับได้ดูง่ายๆหน่อยนี่ไดอะแกรมรูปอย่างนี้ นะครับ ย่อให้ทุกคนดู แบบนี้นะครับ ให้ดูว่าตัวนี้ นะครับ นอกจาก ping เนี่ยแล้วนะครับ ต้องสามารถ ping อินเทอร์เน็ตได้ด้วย อินเทอร์เน็ตที่นี่คือเบอร์ 8 ตัวนี้นะเบอร์ 8 นะครับ ping เบอร์ 8 ได้ด้วย โอเคนะครับ network clear ถ้า network ไม่เคลียร์ต้องอย่าลืมนะครับ เช็คเรื่อง routing ด้วยนะครับ routing ด้วย นะครับ ping ด้วย อ่ะ ผมก็มาสร้างนะครับ show running ตัวนี้ดูก่อน show running ดูว่ามี config เกี่ยวกับ DHCP อยู่หรือเปล่า ปรากฏว่ายังไม่มีนะครับ ยังไม่มีเรื่องของ DHCP นะครับ ก็ให้ทุกคนไปทบทวนวิดีโอ DHCP ของผมก่อนนะ ผมจะแจกทีละวงนะครับ ผมจะแจกวงนี้ก่อนเดี๋ยวขยายให้ดูง่ายๆนะครับ ทีนี้เราต้องอ่านโจทย์ว่าเขาต้องการให้แจก PC 1 เป็น IP อะไรนะครับถึงเป็น IP อะไรนะครับแจกเป็นชุด 172.16 นะครับ 172.16.101 นะครับ 101 นี่นะ มา 24 บิตนะ ครับ ผมก็ทำเลยครับ แล้วอันหนึ่ง ได้โชว์ให้ดูนะ การ config DHCP ใน Cisco นะครับ มี 2 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกต้องบอกว่าห้ามแจกเบอร์อะไร ห้ามแจกเบอร์อะไร ผมก็ทำเลยนะครับ นั่นนะครับ IP DHCP นะครับ exclude address ครับต้องดูว่าเขาให้แจกเบอร์อะไร สมมติผมตั้งโจทย์ว่าให้แจกเบอร์ 4แล้วกันนะ เพราะฉะนั้นผมต้องห้ามแจกเบอร์ 1 ถึงเบอร์ 3ก็พิมพ์เบอร์ 172.16.101.1 เว้นวรรคนะครับ 172.16.101.3 นะครับขั้นตอนขึ้นนี่ขึ้นตัวนี้หนึ่งนะ ห้ามแจกเบอร์อะไรนะครับ ต่อไปสร้าง pool นะครับ IP DHCP pool ก็ต้องดูโจทย์ด้วยว่าให้กำหนดชื่อ pool ชื่ออะไรนะครับ ต้องอ่านโจทย์นะครับ สมมติไปตั้งง่ายๆ ผมตั้งว่า Jodoi LAN อะไร101นะ101นะครับ Network 172.16.101.0 มา 24 ก็ 255 255 255.0 นะครับ Default router คือ gateway เพื่ออะไร gateway ก็ 172.16.101.1 นะครับ ตัวนี้รู้ได้ยังไง ก็มาดูที่สวิตช์ตัวนี้ครับ เมื่อกี้ที่ผมดูเนี่ย interface VLAN 101 นะครับ คือ IP นี้อยู่ ตัวนี้เป็น gateway นะครับแล้วนี้มี IP helper แล้วด้วย อันนี้ความหมายคือใครก็ตามที่ต่อ VLAN 101 นะครับ ให้ไปขอ DHCP จาก IP ตัวนี้ ซึ่งถ้า command นี้ไม่มีนะครับ ต้องไปใส่เพิ่มนะ IP helper address 172.6.1.17 ก็คือ IP ของ router R1 ซึ่งตัวนี้มีอยู่แล้วนะครับที่ R1 นะครับ เอาแค่ IP หรือว่า gateway ถ้าเขากำหนดให้ DNS ก็ใส่ DNS ด้วยนะครับว่า DNS นะครับ เอาเป็นเบอร์ 8 สมมติ ถ้าเขากำหนดนะ ไม่กำหนดก็ไม่ต้องพิมพ์นะครับผมก็ copy ดูว่าผมทำตรงนี้นะครับ จะได้เสร็จเป็นโน้ตไปให้ดูนะครับ ผมแยกขั้นตอนแล้วกันนะ อันนี้เป็นขั้นตอนที่ 1 ถ้าใครกันกับผมเนี่ย ผมสอนให้อยู่แล้วนะครับว่า DHCP สองขั้นตอนให้หนึ่งคือห้ามแจกเบอร์อะไรคือที่สองแจกอะไรบ้างนะครับอยู่ที่ว่าโจทย์ต้องการให้กำหนดโดเมน DNS หรือ lead time หรือเปล่านะครับ ไปดูวิดีโอของผมนะครับเราเอาแค่นี้ง่ายๆนะ ผมจะเอาวงแรกก่อน ถ้าถูกต้องนะครับ อันนี้คือเซตที่เราเตอร์ R1 นะ ถ้าถูกต้องผมก็มาดูที่client เครื่องนี้นะครับลองใช้แบบง่ายๆดูก่อน นี่มาแล้วเนี่ยนะครับปุ๊บนะครับ นี่คือถูกต้องนะครับก็มาดูนะครับ อาจจะ IP config นี่ได้ครบนะครับ เอาง่ายๆ ถ้า ping ถึงเบอร์ 8นะครับ IP config นะปุ๊บนี่นะครับได้นะครับping ถึงเบอร์ 8ไหม นะครับเห็นไหมสำเร็จนี่คือสำเร็จนะครับ โอเคสำเร็จไปดูอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ยังไม่ได้ทำนะครับไม่ได้ทำนะ ไม่ได้แล้วนะ ต่อไปตัวนี้ก่อนตัวนี้เป็น VLAN 102 นะ เห็นเป็นก่อน show running นะครับ Interface VLAN 102 นี่ IP คือ 1.2.1 แต่ยังไม่มี command IP helper address นะครับผมก็พิมพ์เข้าไป Interface VLAN 102 นี่นะครับตัวนี้นะครับ IP helper address 172 เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อน นะครับ ตัวเราเตอร์ R1 จะเป็น 172.16.1 จุดเท่าไหร่ครับ เอาคล้ายๆของตัวเมื่อกี้ นะ 1.26.1.17 นะครับ อันนี้ที่ผมทำนะครับเหมือนไอ้สวิตช์ตัวที่1ถ้าไม่ทำต้องใส่เหมือนกันนะครับเมื่อกี้สวิตช์ตัวแรก มันมีใส่ command IP helper ไว้อยู่แล้ว นะครับอันนี้เป็นอะไรที่ต้องตรวจสอบของทั้งสองตัว นะครับอันนี้ของสวิตช์ตัวที่2ยังไม่มีไหนๆก็พูดแล้วผมก็ ไปก๊อปของตัวแรกว่าไอ้ตัวนี้มันมีอยู่แล้วนี่นะ มีอยู่แล้วนะ เปรียบเทียบนะ อีกตัวหนึ่งมันมีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวใส่ hostname ให้ดูกัน ไอ้ตัวนี้มันมีอยู่แล้ว นะครับ เพราะนั้นตอนสอบมันต้องดูว่าตัวไหนไม่ได้ใส่ helper นะครับถ้าไม่มีก็ใส่เข้าไปแบบตัวนี้วิธีการใส่ เห็นไหมครับเข้าที่ terminal กันนะก็ไปนะครับ ทำเหมือนกัน เข้าไปที่เราเตอร์ R1 นะครับก็ไปสร้างเริ่มครับ นะครับตัวหนึ่งนะก็พิมพ์เลย ว่า step เดียวกันนะครับ IP ตัวทีครับ IP DHCP exclude address เดี๋ยว concept แล้วกันนะ อันนี้ 172.16.101 ตัวนี้จะเป็นวงนะครับ102นะครับ102นะ 172.16 .102.1 เอาเหมือนกันนะฮะ 172.16.102.3 สมมติเขาบอกว่าห้ามแจกเบอร์ 1 ถึงเบอร์ 3 หรือให้แจกเบอร์ 4 เป็นต้นไปนะครับ ผมก็พิมพ์ IP DHCP pool นะครับ LAN เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ตั้งชื่ออะไรนะครับโจดารัน101ครับผมตั้งชื่ออาจจะคล้ายๆกันนะ อันนี้ต้องดูว่าเขาบังคับให้ตั้งชื่อเข้าไปนะครับ LAN 102 นะครับ ก็ network นะครับ 172.16.102.0 มา 24 กับ 25 นะครับ .0 default router 172.16.102.1 นะครับ DNS ด้วยก็ได้ 8.8.8 นะครับ N ออกมา อันนี้ของตัวที่ router R1 นะครับ R1 นะครับ R1 นะ จริงๆสามารถทำพร้อมๆกันเลยก็ได้นะครับนี่ก็ได้นี่ผมทำติดกันเลยนะ นะครับสองขั้นตอนเหมือนกันรวมกันนี่ขั้นตอนที่หนึ่งเข้ามา config ก่อนนะครับเรียน Cisco ต้องว่าใครหมดไหนยังไงนะครับมาดูว่าได้ผลจริงหรือเปล่านะครับ ที่สวิตช์ทั้ง1สวิตช์2เนี่ยอย่าลืม command IP helper address นะครับ address ต้องมีทั้งคู่ต่อไปดูผลนะครับ ดูผลตัวนี้เอาใช้เป็น command line มั่ง ip config slash renew แน่มาเห็นไหมมานะครับ ได้นะครับได้แล้วนะครับลอง ping ดู 8.8.8 นะครับ ก็เหมือนกัน ถ้า ping ไม่ได้ไงไปเช็ค routing ของทุกตัวก่อนนะครับทุกตัวว่า routing ถูกต้องหรือยังนะครับกับนี้ routing ก็ใช้เป็น OSPF นะ OSPF โอเค จริงๆ รูปภาพเยอะๆเซตนิดเดียวเองนะ แค่นี้นะ DHCP นะครับ ไปดูวิดีโอ DHCP ของผมก็น่าจะเข้าใจนะครับ ก็จะมีเรื่องของว่าห้ามแจกเบอร์อะไรนะครับ แจกวงไหน Gateway คืออะไร DNS คืออะไรนะครับ แล้วก็อย่าลืม IP helper address นะครับ โอเคครับ ก็พบกันในวิดีโอต่อไปนะครับ ผมอาจารย์ดอยนะครับ พบผมได้ที่ jodoi.com jodoi.org สถาบันอบรมโจดอยนะครับ โจดอย Training Center ครับ สวัสดีครับ